สวัสดีค่ะ วันนี้แองจี้ก็จะมารีวิว T3 Convertible นะคะ จริงๆแองจี้ก็ใช้ตัวนี้มานานสักพักแล้วนะคะ แต่ว่าที่เอามารีวิวเพราะว่าเดี๋ยวที่ Ulta เขาจะมีโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัว T3 Convertible นะคะ ตัวนี้แองจี้ก็เลยจะเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ เขาจะมาเป็นลักษณะกล่องเป็นแยกกันแบบนี้นะคะ แบบนี้ T3 Convertible เนี่ยก็คือมันเป็นแกนม้วนผม แต่ว่าสามารถเปลี่ยนตรงแกนตรงนี้ได้นะคะ โดยที่เราใช้เบสตรงเนี้ยตัวเดิมนะคะ แต่ถ้าเราอยากใช้แบบแกนขนาดอื่นนะคะ เราก็สามารถถอดตัวนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็แองจี้มีสองไซส์นะคะ มีไซส์ หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่ง นิ้วนะคะ นี่วันนี้ก็เลยจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าสองไซส์นี้นะคะ มันแตกต่างกันยังไงเนาะ เดี๋ยวแองจี้จะลองม้วนนะคะ ข้างหนึ่งเป็น หนึ่งจุดห้า นิ้ว อีกข้างหนึ่งเป็น หนึ่ง นิ้วนะคะ ให้เพื่อนๆดูลอนเนาะว่าเออผมยาวประมาณเนี้ยใช้ไซส์ หนึ่ง นิ้วกับ หนึ่งจุดห้า นิ้วมันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ คือตัว barrel ของเขานะมันจะเป็นเซรามิกนะคะ มันก็จะไม่ทำร้ายผมเท่าพวกแกนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรแกนที่เป็นโลหะ ใช้แล้วผมไม่กรอบนะคะจริงๆใช้มาประมาณสองปีกว่านะคะ เดี๋ยวแองจี้จะมาลองใช้นะคะ ตรงนี้ระดับอุณหภูมิเขาจะมี ห้า ระดับนะคะ ปกติแองจี้จะใช้ถึงระดับ สาม ก็พอไม่ได้ใช้ร้อนมาก เพราะว่าไม่อยากใช้ให้มันร้อนเกินไปเนาะ เดี๋ยวผมจะแบบ แห้งกรอบเกินไปนะ ระดับสอง ระดับสาม ผมแองจี้ก็โอเคแล้ว มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพผมของเราด้วยนะคะ บางคนก็ระดับสอง ระดับสาม อาจจะเอาไม่อยู่นะคะ อาจจะต้องเพิ่มขึ้นให้ร้อนกว่านั้นนะคะ ก็แล้วแต่สภาพผมเราด้วยนะคะ เราก็ต้องไปลองใช้ดูด้วยตัวเราเองนะคะ อ่าอันนี้ขนาดหนึ่งนิ้วนะคะ เดี๋ยวแองจี้เปิดเครื่อง เปิดเครื่องก็ง่ายๆ กดแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วไฟมันก็จะเด้งขึ้นไปเนี่ย ปกติแองจี้ใช้แค่สองใช่ไหม เครื่องมันจำได้ว่าแองจี้ใช้แค่ระดับสอง มันก็จะทำอุณหภูมิขึ้นไปแค่ระดับสอง ไฟมันจะกระพริบขึ้นไปแค่ระดับสอง พอมันทำอุณหภูมิถึงจุดนี้แล้วไฟก็จะไม่กระพริบแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแองจี้จะมาเตรียมผมก่อนเนาะ จะม้วนข้างนี้นะคะ ด้วยแกนเล็กเนาะหนึ่งนิ้ว วันนี้แองจี้จะใช้มูสของ Living Proof นะคะ ตัวนี้ แองจี้ก็ใช้ไม่เยอะนะคะ เพราะแองจี้ไม่ค่อยชอบใช้มูสอะไรเท่าไหร่ คือมันมันหนักผม แองจี้ใช้แค่นี้ หวีนิดนึงนะคะ ลอนออกมาจะได้แบบ smooth ตอนนี้เครื่องก็ร้อนแล้วนะคะ เร็วมากเลย แองจี้ใช้ระดับสองนะคะ เดี๋ยวจะมาแบ่งผมนิดนึง ประมาณนี้นะคะ ข้างนี้หนึ่งนิ้วนะคะ เดี๋ยวแองจี้จะปล่อยไว้ก่อนเนาะยังไม่สางนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทำข้างนี้ไซส์ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัว barrel ตรงนี้นะคะ การปิดเครื่องนะคะ ก็กดค้างไว้ พอกดค้างไว้แล้วไฟตรงเนี้ยมันจะ มันจะค่อยๆกระพริบต่ำๆลงมาเรื่อยๆจนหมดจนไม่มีไฟกระพริบนะคะ ก็แปลว่าเครื่องปิดแล้วแล้วเขาจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ นี่มันล็อกอยู่เนาะ เราก็ต้องหมุนมาตรงที่ unlock นะคะ หมุนตรงนี้ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ ปกติแองจี้ก็ใช้ไซส์เดียวสองข้างไปเลยเนาะ ไม่ค่อยได้เปลี่ยนในตอนที่เอ่อระหว่างการทำนะคะ ก็จะเปลี่ยนง่ายก็จับตรงแบเรลแล้วก็ดึงออกเลย เพราะว่ามันไม่ร้อน แต่ตอนนี้มันร้อนอยู่เนาะ แองจี้ก็จะจับตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ดึงออกมาเรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นอีกไซส์หนึ่งไซส์ หนึ่งจุดห้า นะคะ แล้วก็ใส่ลงไป คือเขาจะมีสลักตรงเนี้ยให้เราดูอยู่แล้วนะคะ นี่ แล้วก็ถ้ามันไม่เข้าที่เราก็ลองหมุนหมุนดูแบบนี้นะคะ กดลงไปแล้วก็อย่าลืมล็อกตรงนี้นะคะ หมุนล็อกกลับไป อ่า แล้วก็เปิดเครื่อง กดแค่ครั้งเดียวนะคะ ตอนเปิดเครื่อง ก็รอให้แกนมันร้อนก่อน จี้ก็จะใช้มูสเหมือนเดิมนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน เดี๋ยวจี้ก็จะรอให้ผมเย็นลงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาสางแล้วก็ดูลอนกันเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ hair spray ของเวยนะคะจี้ก็จะสเปรย์ลงไปก่อนที่จะสางผมนิดนึงเนาะ ข้างนี้หนึ่งนิ้วนะคะ เดี๋ยวมาสางกันว่าจะเป็นยังไง ดูลอนกันแองจี้ชอบลอนที่แบบเป็นธรรมชาติธรรมชาติหน่อยนะคะ ไม่ชอบลอนที่มันแบบมันแน่นเกินไป มันแบบเด้งเกินไป มันดูรู้สึกว่าไม่ไม่เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ข้างนี้ หนึ่งจุดห้า นิ้วข้างนี้หนึ่งนิ้ว แล้วก็ข้างนี้ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ ที่ยืนให้ดูเนาะ ก็จะแตกต่างกันประมาณนี้นะคะ ข้างนี้จะเห็นเป็นลอนชัดเจนนะคะ อีกข้างหนึ่งก็คือแบบเหมือนเป็นลอนแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบซอฟต์ๆนะคะ ข้างเนี้ยเหมือนแบบใช้เพิ่มวอลลุ่มให้ผมเฉยๆเนาะ ส่วนตัวแองจี้ชอบข้างนี้มากกว่าหนึ่งแหละมันทำง่ายกว่าเพราะผมแองจี้ยาวแล้วก็มันเป็นมันแกนใหญ่มันทำให้ม้วนง่ายง่ายกว่านะคะแต่เนี้ยคือแกนมันเล็กนะคะแองจี้ผมยาวเวลาม้วนมันก็ต้องม้วนหลายรอบใช่ไหมกว่าจะสุดความยาวผมนะใน process การทำจริงๆนะคะแองจี้ก็เลยชอบ แกนใหญ่มากกว่าแต่คือมันก็ลอนสวยทั้งสองแบบแหละแล้วแต่คนชอบนะคะก็มาพูดถึงราคากันดีกว่านะคะราคาของเขานะคะราคาปกติที่เขาขายแยกกันนะคะตัว base จะหนึ่งร้อยสิบถ้าแองจี้จำไม่ผิดเนาะแล้วก็ตัวบาเรลเนี่ยหนึ่งร้อยนะคะถ้าถ้าเขาจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็จะเหลือบาเรลเหลือแค่ห้าสิบก็ตัว base น่าจะเหลือห้าสิบห้าดอลลาร์นะคะถ้าใครอยากได้แล้วก็ไม่อยากพลาดนะคะแองจี้แนะนำให้กดใส่ตะกร้าไว้เลยนะคะเพราะว่าเขามีโปรวันที่ยี่สิบใช่ไหมพอผ่านเที่ยงคืนวันที่สิบเก้าเราก็กดเลยนะคะเพราะว่าเวลาที่เขามีลดราคาตัว base จะหมดเร็วมากเลยซึ่งคือการที่เราจะใช้เราก็ต้องมี base ใช่ไหมถ้าไม่อยากพลาดโปรนี้นะคะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ T3 Convertible นะคะผ่านเที่ยงคืนของวันที่สิบเก้าไปแล้วเนี่ยก็กดใส่ตะกร้าแล้วก็กดจ่ายตังค์ได้เลยนะคะคือเอนจี้ไม่ได้รอซื้อหลังเที่ยงคืนหรือว่าอะไรนะคะเอนจี้ก็รอซื้อในวันถัดไปที่เขามีโปรโมชั่นแต่ไม่เคยทันตัวนี้เลย เอนจี้ก็เลยต้องซื้อตัว base เนี่ยในราคาเต็มนะคะน่าจะร้อยหนึ่งร้อยสิบประมาณนี้แหละแต่ว่าพวกแกนเนี่ยยังพอมีนะคะพวกแกนม้วนเนี่ยเออจริงๆก็ได้ราคาเซลล์มานะคะเดี๋ยวจริงๆจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะก็ไปตามลิงก์กันได้เนาะเผื่อใครสนใจนะคะวันนี้จริงๆไปก่อนค่ะบ๊ายบาย